สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่อยากจะมีนาฬิกาติดข้อมือไว้สักเรือนหนึ่ง แล้วก็เป็นนาฬิกาที่เป็นแบบ analog นะครับ เป็นเข็มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็สามารถที่จะจับต้องได้นะครับ ผมเองเนี่ย research ข้อมูลในเรื่องของนาฬิกามาหลายยี่ห้อมากนะครับ แล้วก็มีราคาในใจตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับ หลักล้านไม่ต้องพูดถึงไม่มีตังค์นะฮะ แต่สำคัญก็คือวันนี้ฮะหลังจากที่ผม research ข้อมูลมาสัก 1-2 เดือนนะฮะ ผมพบว่าจริงๆแล้วนาฬิกาที่น่าสนใจมีเอกลักษณ์และที่สำคัญเป็นของคนไทย และชาวต่างประเทศว้าวมากๆ มีอยู่ฮะในประเทศไทย วันนี้ครับผมจะมาแนะนำนาฬิกาที่ผมซื้อมาด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เอามาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ดูกันว่านาฬิกานี้เป็นอย่างไรบ้าง บอกเลยนะครับ นี่เป็นคลิปที่รีวิวโดย user นะครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องนาฬิกามากนักนะครับ ผมจะพูดในสิ่งที่ผมเห็น และแชร์ข้อมูลในสิ่งที่เพื่อนๆ ควรจะได้รู้นะครับสำคัญก็คือมีอะไรคอมเมนต์แชร์ไลค์กันด้วยนะครับ ไปดูกันเลยฮะ และนาฬิกายี่ห้อที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือนาฬิกาคนไทยยี่ห้อ Wise นะครับ Wise ที่แปลว่าความฉลาดเนี่ยผมชอบนะโลโก้เขามากเลย อันนี้ผมเอาถุงมานะ เพราะว่าซื้อจากช็อปเขานะครับ ตัวนี้นะครับผมอยากให้เห็นโลโก้เขาตัว W นะครับ แล้วก็มีลายไทยสวยงามมากนะ นี่เป็นถุงที่ได้จากการซื้อ ผมซื้อนาฬิกาโมเดลอะไรนะครับ ผมซื้อ Adamascus นะครับ ตัว ที่เป็น กล่อง ยาวขนาดนี้เลยไม้นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ โมเดล 820A นะครับ เดี๋ยวผมจะมา unbox ให้ดู แล้วมาดูพร้อมกันเลยว่ามันสวยมันดียังไงนะครับ ไป เอาละครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นตัวที่ซื้อมาวันนี้เลยนะครับ สั่งปุ๊บผ่านออนไลน์ตัว Facebook นะครับ แล้วก็โชคดีมีของพอดีเลยนะครับ กล่องที่ได้มาเป็นกล่องทรงบล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยเป็นยังไงบ้างครับ นี่ฮะ กล่องดำคุณผู้ชม อ๋อ เป็นกล่องดำข้างนอกนะครับ Wise นะครับ สวยมากอะนะครับ เป็นกล่องกระดาษนะครับ แล้วแกะขึ้นมานะฮะ ขออนุญาตวางตรงนี้ นี่ครับ เป็นนะครับ เป็นกล่องบล็อกข้างในนะครับ เป็นบล็อกไม้คุณผู้ชม นี่คือ signature ที่ผมตัดสินใจเลือกเลย คุณผู้ชมดู นะ เป็นกล่องไม้นะครับ ซึ่งเป็น signature เลยที่ว่า คือกำลังจะบอกว่านาฬิกาแพงๆอ่ะเขาก็จะมีกล่องไม้นะครับ แต่ว่าอันนี้ราคา ไม่เท่าไหร่นะครับ 20,000 อย่างเงี้ย 14,000 15,000 20,000 นะครับ สามารถมีกล่องไม้คุณผู้ชมอลังการมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อข้างในมียังไงเอาละกล่องนะครับ แกะให้ดูนะครับ ก็จะมีนะครับตัว Wise นะครับ คลิปเงินนะครับ รวมถึง thank you bar code thank you card นะครับ อันนี้ฝรั่งเขาไปรีวิวเลยนะว่าเป็นไทย wording แล้วเขาไปสแกนนะครับ ว่าหมายความว่ายังไงนะครับ และคุณผู้ชมเห็นพระเอกของงานนี้ไหม เอาละครับ แล้วข้างในนะฮะก็จะมีในส่วนของตัวแท่นนะครับ ในการสวยๆนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ สายยางนะครับ สีเทานะฮะ รวมถึงผ้ารัดนะครับ แล้วก็มีตัว การ์ดนะฮะเป็น stainless steel เลยนะคุณผู้ชม เป็นตัวการ์ดใบรับประกันนะครับ stainless steel เลยนะฮะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สวยงามสวยงาม แค่กล่องนี้ก็ ผมตัดสินใจซื้อตอนแรกเพราะกล่องเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวเรือนกัน คุณผู้ชมดูในฐานะผมเป็น user คนหนึ่งนะครับ อยากจะบอกว่าเวลามันขึ้นข้อเนี่ย ความวิบวับนะฮะแวววาวของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สายหนังที่เกิดขึ้นกับของตัวนาฬิกาเนี่ยนะครับ รวมถึงระบบที่เข็มเขาเดินนะคุณผู้ชม มันเดินนิ่งมากนะครับ แล้วก็เขามีรายละเอียดเยอะ คือผมอาจจะไม่พูดในมุมของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เทคนิคเยอะนะ เพราะผมเป็น user ที่เสียตังค์แล้วพอใจอ่ะนะ แต่ผมอยากจะบอกว่าเวลามันขึ้นข้อแล้วมันสวยอ่ะ วิบวับวิบวับอ่ะคุณผู้ชม แล้วมันโอเคอ่ะ มันราคาแบบ แค่นี้แล้วก็ มันสวยอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้นะสำหรับผมนะครับ ในมุมของ user นะสำหรับถ้าด้วยตัวนาฬิกาสายหนังนะครับ กับราคาเพียงแค่ 15,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าซื้อผ่านช็อป Facebook ก็ได้ลดอีก1,000เนี่ยนะ แล้วก็มีกล่องนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจอลังการนะครับ ที่สำคัญมีในเรื่องของตัวข้อมูล แล้วก็นะสายหนังนะครับสีเทา ไม่ใช่สายหนังขออภัย สายอะไรนะ สายยางใช่ไหม โอ้คุณภาพเขา พอจับแล้วสัมผัสดีอ่ะมันไม่ใช่ยางก้องแก๊งอ่ะ นะครับ แล้วก็มีตัว สปริงด้วยนะ นะผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าในฐานะ user นะครับ นี่จะไม่ใช่เรือนแรกของผมแน่ๆสำหรับเอามาเอาละครับคุณผู้ชมก็สรุปนะ สรุปด้วยหลังกล้องนี่เลย ไม่อยากให้เห็นหน้าผมและอยากให้เห็นนาฬิกา นี่คือนาฬิกาควรค่าแก่การสะสมนะครับ ในมุมของ Thailand Product นะครับ และสำคัญก็คือนี่เป็นรุ่นที่ มี signature ประจำตัวนะครับ ผมเลือกสีน้ำตาล เพราะว่าเขาเป็นเซรามิกนะครับ และสำคัญก็คือ มันขึ้นข้ออ่ะ คือกำลังจะบอกว่า เป็นรีวิวที่ทำยากมาก เพราะว่าถ่ายยังไงให้สวยเหมือนตัวจริงมันยากมากๆเลยคุณผู้ชม เวลามันขึ้นข้อมันสวยมากนะครับ ก็ หวังว่านะครับจะเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ ราคาก็ ไปดูในช็อปนะครับ 14,000 กว่าบาทนะครับ แต่อยากจะบอกว่าควรค่าด้วยประการทั้งปวงนะครับ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะ บ๊ายบายครับ